วัสดีค่ะ BT Premium Auto Xenon นะคะ วันนี้มาส่งงานกับ Toyota Vigo ค่ะ ลูกค้าได้ทำการอัปเกรดไฟหน้านะคะ วันนี้ลูกค้าเลือกติดตั้งเป็นชุด Projector Bi-LED LASER PHOENIX PRO-MAX ค่ะ พร้อมกรอบวงแหวน LED นะคะ Devil Eye ตาฟ้าค่ะ และ Daylight Audi New Step นะคะ สตาร์ทรถค่ะ สเต็ป Daylight ทำงานนะคะ ไฟเลี้ยวค่ะ ไฟเลี้ยวเป็นไฟเลี้ยววิ่ง trailing นะคะ ปิดเลี้ยวค่ะ ไฟหรี่ค่ะ ไฟหรี่เป็นกรอบวงแหวน LED นะคะ พร้อมด้วย Devil Eye ตาฟ้าฉ่ำๆเลยค่ะ ไฟต่ำค่ะ สูงค่ะ โปรเจคเตอร์ตัวของทางร้านเป็น Bi-LED สูงต่ำในตัวนะคะ เดี๋ยวเรามาดูแสงหน้าตัวรถนะคะ สูงค่ะ เดี๋ยวเรามาดูแสงผ่านฟิล์มนะคะ สูงค่ะ ทางร้านมีห้องตั้งไฟระดับมาตรฐานสนใจชิ้นงานดีๆเนียนติดต่อได้ทางเพจ Facebook BT Premium Auto Xenon ได้ทุกสาขาค่ะ บริหารชิ้นงานโดยทีมงานช่างหมีขอบคุณค่ะ